หลายๆท่านมีปัญหากับการเปิด position ของฟิวเจอร์นะครับว่าเปิดเท่าไหร่ดีแล้วเท่าไหร่ที่เรียกว่าปลอดภัยกับทุนที่ท่านมีคลิปนี้เรามาโชว์กันครับ
กดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ และรับค่าธรรมเนียมคืนกลับ 20% เมื่อกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างรายละเอียดใต้คลิป หรือใส่โค้ดด้านล่างนี้ตอนสมัครได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับโปรอ๋องอีกแล้วนะครับคลิปนี้เรายังวนเวียนกันอยู่ในหมวดของฟิวเจอร์นั่นเองเราเทรดฟิวเจอร์กัน ได้ศึกษานะครับทำความเข้าใจว่าฟิวเจอร์ทำงานยังไงมาเรียบร้อยแล้วแต่ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาขยายความนิดนึงเพราะว่าหลายๆท่านก็ยังสงสัยว่าเราจะเปิด position ขนาดเท่าไหร่ดีนะครับเรามีทุนอยู่ใน wallet เท่านี้การเปิด position ขนาดนี้มีผลยังไงมีความเสี่ยงมากไหมนะครับในคลิปนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังตรงนี้นั่นเองนะครับหลายๆท่านที่ลองไปทำมาแล้วก็มีบังคับขายเข้ามานั่นเองซึ่งบอกก็เลยจำเป็นจะต้องทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ มาเริ่มกันเลยอย่างแรกเลยเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่เรื่องเองนะครับที่เราจำเป็นต้องรู้นะครับการเทรดการเปิด position ต่างๆเราก็กลับมาที่แอปของ Binance ก่อนเลยนะครับอย่างแรกนะครับ มาเปิดที่แอป Binance กันก่อนตอนนี้เราอยู่ในแอป Binance นะซึ่งจริงๆเนี่ย กุญแจสำคัญของการเทรดฟิวเจอร์ก็คือเราต้องเปิดขนาด position เนี่ยให้ balance นะครับกับตัวทุนใน wallet future ที่เรามีนั่นเองเพื่อที่จะให้ เรื่องของการลงทุนเราเนี่ยไม่เกิดความเสี่ยงจนเกินไปนะ ดังนั้นเนี่ย เราก็เข้ามาที่ตลาดฟิวเจอร์ได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ทุกคนที่จะไปเปิดเนี่ยผมยกตัวอย่างนะผมมีทุนอยู่เท่าไหร่แล้วเราลองไป ดูทุนกันก่อนเราเริ่มเรียนรู้จากทุนก่อนนะครับตอนนี้ผมมีทุนอยู่ที่132 USDT เท่านั้นใน wallet future USDTM นะครับนี่สมมุตินะ มีเท่านี้นะครับ เราจะทำยังไงดีกับการเปิด position ตรงนี้นะครับก็ แล้วตกลงถ้าเราไปเปิดฟิวเจอร์เนี่ย เราจะต้องเปิดเท่าไหร่แล้วพอเปิดมาแล้วปึ้งเนี่ยคือเราไม่รู้เลยพอเปิดไปแล้วปุ๊บโอ้โห margin มันโตเกินไปนี่นานะครับตอนนี้มันเสี่ยงแล้วนะมันใกล้จุดบังคับขายแล้วนี่ ครับเปิด position ขนาดเท่าไหร่ดีคลิปนี้เรามาดูนะครับก็เริ่มกันเลยนะครับแต่ละท่านลองสุ่มโดยการใส่แบบนี้นะครับเห็นไหมถ้าผมบอกว่าผมจะซื้อ BTC ที่ราคา 36,000 ถ้วนตอนนี้เท่าไหร่ 35,000 ถ้วนแล้วกันแต่ว่าจะซื้อว่ามันราคาขึ้นนะครับ จะซื้อว่ามันราคาขึ้นสมมติว่า 35,000 แต่ว่ายังไม่ซื้อนะครับผมยกตัวอย่าง เนี่ยซื้อแบบเป็นแบบ limit นะครับก็คือตั้งเอาไว้นั่นแหละแต่ตรงเนี้ย เอ๊ะ ยังไงอ่ะถึงเรียกว่ามันเหมาะสมแล้วตั้งไปเนี่ยจุดบังคับขายเรามันจะเป็นยังไง นะครับตรงเนี้ยตั้งไปแล้วเกิดอะไรได้บ้างรู้ไหมแล้วผมกดให้ดูนะ ถ้าเราใส่ตรงนี้ไป 0.005 BTC แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า 0.005 BTC มันพอกับเราไหมนะครับตอนนี้เราก็ต้องดูด้วยว่า leverage เรามันเท่าไหร่เป็น isolate หรือเป็น cross นะครับตรงนี้ สำคัญทั้งหมดนะครับบอกขออนุญาตยกตัวอย่างเป็น cross ครับ ยังไม่ได้เปิด position ใดๆเรายังเปลี่ยนได้นะครับ เป็น 125 เท่าด้วยนะครับเนี่ยเมื่อเราใส่ตรงนี้ไปเป็น 0.005 มันยังไม่ทำอะไรนะเรายังไม่ได้ซื้อนะ ผมใส่ตัวเลขเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้นะครับที่สำคัญคือมันจะคำนวณมาให้เราเลยครับ นะครับต้นทุนที่เราจะใช้เปิด margin เนี่ยก็คือประมาณ1เหรียญกว่าๆนะครับ แล้วตรงนี้สูงสุดที่เราสามารถเปิดได้ก็คือ 0.38 BTC นะครับซึ่งตรงนี้เราเปิดแค่นี้เองเห็นไหม เปิดแค่ 0.000 0.005 นะครับ แต่เราสามารถเปิดได้สูงสุดถึง 0.386 นะครับไม่เชื่อมาลองดูนะครับลองใส่ตรงนี้ดู 386 เห็นไหมครับ 100% เลยตรงนี้มันก็คือ 100% นั่นเองก็คือใช้ ต้นทุนสูงสุดที่เรามีเลยก็คือจริงๆมันไม่ได้ใช้ทั้ง132นะมันต้องทำ maintenance margin อะไรต่างๆมันก็เลยหย่อนลงไปนิดนึงนะครับ หย่อนลงไปนิดนึงไม่ใช่132นะ เราไม่เป็นไรเราเปิดโดยการพิมพ์ขนาดลงไปตรงนี้นะครับพิมพ์เข้าไปเอง เพื่อที่จะให้ทุนที่เรามีเนี่ยกับ position ที่เปิดอยู่มัน ไม่ทำให้เราเกิดความเสี่ยงนั่นเองนะครับบางท่านมี130เหมือนโปรอ๋องเลยนะครับเปิดทีหนึ่งนี่เลย 25% แบบนี้เลยนะครับใช้ 29 USDT ถ้าราคาเหวี่ยงลงไม่ไกลนะครับลงไปแค่ 33,000 หรือ 34,000 เนี่ย คือ130ของท่านเนี่ยหายไปหมดเลยหายไปเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย การเปิด position ตรงนี้สำคัญนะว่าเฮ้ยทุนเราเนี่ยมันทนกับแรงแกว่งของราคาได้แค่ไหนนะครับซึ่งมันแกว่งลงไปทำให้เราติดลบเยอะ สักพักหนึ่งมันอาจจะแกว่งขึ้นมาทำให้เรากลายเป็นบวกแล้วเราได้ปิด position ทำกำไรก็เป็นไปได้นะครับโอเคตอนนี้เราก็เห็นภาพแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวไปดูเครื่องคิดเลขกันนะครับเมื่อกี้เราใส่ตรงนี้เป็น 0.005 นะครับใส่เป็น 0.005 เห็นไหมเขาคำนวณมาให้เป็นประมาณ 1.5 USDT นั่นเองเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามราคานะไอ้ค่าพวกนี้นะครับอันนี้เป็นค่าโดยคำนวณนะครับณราคานั้นๆประมาณ 1.5 USDT นะครับนี่แหละ แต่ถ้าเกิดว่า ในทางกลับกัน เราบอกเฮ้ย เรา ต้องมานั่ง กรอกตัวเลขอย่างเงี้ยนะครับมันพอมีวิธีอื่นไหมว่าเราอยากจะใช้ ทุนเท่านี้เท่านั้นกี่ USDT แล้วมันต้องใส่ตรงเนี้ยกี่ BTC ก็คำนวณได้ครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างเช่น เราจะใส่ 1.5 USDT ในการเปิด position นะครับดังนั้นเราก็ต้องกดเครื่องคิดเลขก่อนนะครับ สูตรของเราคืออะไรครับก็คือเอา 1.5 นั่นแหละ USDT ที่เราต้องการนะ เราต้องการเปิด 1.5 USDT ครับโดยประมาณ เราก็มาคูณ leverage leverage เท่าไหร่ leverage ก็คือ 125 นั่นเองนะครับ พอคูณแล้วทำไงครับหารกับราคาที่เราจะซื้อเมื่อกี้แหละ 35,000 ใช่ไหม ก็มาหารกับ 35,000 เห็นไหมครับ มันจะได้ 0.005 ครับซึ่งไอ้ข้างหลังเนี่ยโดนตัดทิ้งนะครับ ตั้งแต่357ข้างหลังเนี่ยโดนตัดทิ้งหมดเลยเพราะว่า มันรองรับทศนิยมแค่3ตำแหน่งนะครับดังนั้นเราก็คำนวณได้แบบนี้แหละโดยคร่าวๆนะเราก็กดเครื่องคิดเลขเราอยากใช้แค่2 USDT เราจะต้อง พิมพ์ใน BTC เท่าไหร่ ถ้าเราอยากได้3 USDT ล่ะ ผมจะลองพิมพ์ให้ดู ถ้า3 USDT ก็ลองเหมือนกันเหมือนเดิมนะทวนอีกครั้งหนึ่งครับอยากจะลงแค่3 USDT จากทุน132นะครับ เอา3ไปคูณใน leverage ที่เราตั้งสูงสุดของเราถ้าเราตั้ง leverage แค่75เราก็คูณตรงนี้75แต่พออ๋องคูณ125สำหรับ BTC นะครับดังนั้นบอกก็คำนวณแบบนี้นะครับได้เท่าไหร่ก็เอาไปหารราคาที่เราจะซื้อนะครับ 35,000 เห็นไหม มันจะเป็น 0.1 นะครับ 0.01 ถ้าไม่เชื่อลองไปดูเดี๋ยวเรากลับไปดูที่ ตัวแอปพลิเคชัน Binance กันก่อนนะครับลองจะใส่ตรงนี้ดูนะครับผมจะใส่ดูว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงไหมมันใกล้เคียงตามที่บอกจริงหรือเปล่า ก่อนอื่นเราปรับราคาตรงนี้ก่อนนะครับ ปรับราคาให้มันเป็นตามที่เราคำนวณเมื่อสักครู่นี้ นะครับใส่ 35,000 ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วจำนวน BTC ถ้าเราใส่ 0.01 ตามที่เราคำนวณเครื่องคิดเลขเมื่อสักครู่นี้เลยเห็นไหมครับมันจะใช้ประมาณเกือบ3 USDT นี่แหละนะครับวิธีการดูว่าเราจะเปิด position ยังไงให้มันรู้สึกว่ามันพอดี ครับเปิด position ยังไงให้รู้สึกว่ามันไม่โตเกินไปไม่ใช่ว่าเปิด 25% 10% 5% นะครับ มีโอกาสที่จะโดนบังคับขายล้างพอร์ตได้ง่ายๆเลยนะครับ ตอนนี้เราคำนวณเป็นแล้วเรารู้ว่าโอเค เรากดเครื่องคิดเลขง่ายๆเราก็จะรู้ว่าเราต้องเปิดขนาดเท่าไหร่นะครับ เนี่ยตรงนี้เราต้องเปิดขนาดเท่าไหร่เราต้องใช้กี่ USDT นะครับเราใช้ USDT ตั้งต้นเกิดเครื่องคิดเลขมาปุ๊บเราก็จะใส่ตรงนี้ได้แล้วแต่คราวนี้เนี่ยขั้นต่อมาเราก็ต้องใช้เครื่องคิดเลขให้เป็นนะครับเครื่องคิดเลขของ Binance เขามีให้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าเครื่องคิดเลขของ Binance มีอะไรที่น่าสนใจนะครับก่อนที่เราจะไปเทรดฟิวเจอร์นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องคำนวณก็คืออะไรก็ตามที่ทำให้เราเกิดความเสี่ยงเกิดอันตรายกับคุณ สิ่งนั้นเป็นสิ่งแรกที่เราต้องคำนึงนะครับที่ตลาดฟิวเจอร์นะเข้าเมนูฟิวเจอร์นะครับ แล้ว3จุดด้านบนเนี้ยนะครับตรงนี้นะ มันจะมีเครื่องคำนวณครับ นะครับ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตกดเครื่องคำนวณขึ้นมา เราได้เครื่องคำนวณขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมบางทีก็เป็นสีขาวบางทีก็เป็นสีดำนะครับช่างมัน มันคำนวณอะไรได้บ้างมันก็จะมีข้างบนให้เลือกครับเราสามารถเลือกสไลด์ตรงนี้ได้ มันจะมีทั้งหมดประมาณ5หัวข้อนะครับสามารถคำนวณได้ แล้วเราก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าเราจะคำนวณคู่ไหน ซึ่งตอนนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็น BTC นะครับ เราคำนวณเป็นฝั่ง short หรือฝั่ง long ก็ได้นะครับตอนนี้เราเล่นว่ามันจะราคาขึ้นนะครับผมขออนุญาตใช้ long แล้วก็ตัวคูณที่ผมใช้คือ125เท่านะครับผมเล่นฟิวเจอร์ผมเล่น125เท่าขึ้นนะสำหรับตัว BTC ถ้าเกิดใครเห็นว่ามันเสี่ยงก็ไปเล่นเหรียญอื่น นะครับ75บ้าง50บ้างก็แล้วแต่ความสะดวกความถนัดนะครับแต่ว่าบอกเล่นจนชินแล้วนะครับ125ในบอกเล่นจนชินนะครับ คราวนี้เนี่ย มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับเห็นไหม ตัวอะไรบ้างที่มันเราใส่ได้นะครับตรงนี้ ครับมันมี3ช่องนะครับ อันนี้ PNL เนาะเนี่ยประมาณนี้อันนี้คือเรื่องการคำนวณ PNL แต่เมื่อกี้ที่เราพูดไปเนี่ยเราจะไม่คำนวณ PNL เราไม่มองกำไรนะครับเรามองอะไรก็แล้วแต่ สิ่งหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงอย่างแรกคือความเสี่ยงนะครับเราต้องคำนวณเรื่องนี้ก่อนเลยครับ ราคา liquidation วันนี้เรามาพูดเรื่องราคา liquidation อย่างแรกเลย นะครับ เราเลือกเป็น cross นะครับ wallet cross นะครับหลายๆคนไม่รู้ cross คืออะไรลองย้อนไปดูเรื่องของ future นะครับตอนแรกๆบอกเล่าให้ฟังไปแล้วนะแล้วก็เรื่องของโหมดทางเดียวด้วยนะครับเราเปิด position แค่ทางเดียวนะครับก็คือ long เราจะเปิด short ทั้งคู่ทั้ง short ทั้ง long ใน1คู่เหรียญเนี่ยเราเรียกว่า hedge mode นะแต่ว่าตรงนี้บอกไม่ได้พูดถึงนะ hedge mode เราใช้เป็นโหมดของทางเดียวก็คือ one way mode ครับบอกเล่นเป็นขาขึ้นนะครับ125เท่า ครับอันนี้ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตรงนี้เขาเขียนว่าอะไรเขาเขียน position สูงสุดสำหรับ leverage ปัจจุบันเห็นไหมคือเวลาเรากดคลิกเลขเนี่ยในกรณีที่เราล็อกอินอยู่นะครับในแอปเนี่ยมันจะใส่ทุนที่เรามีในฟิวเจอร์มาให้เลย ซึ่งตรงนี้เราก็เปลี่ยนได้นะ เราก็เปลี่ยนได้ตามสะดวกซึ่งตรงนี้ถ้าเขาใส่มาให้ปุ๊บตรงนี้มันก็จะคำนวณมาตามนี้ ครับไม่ต้องสนใจอะไรมากมายอย่างแรกเลยเรา ซื้อราคานี้ครับผมต้องการเข้าที่ราคานี้จำนวนที่จะเข้าคือ 0.005 ตามที่เราคำนวณตอนแรก นะครับ แล้วทุนมีอยู่132นี่แหละครับกดคำนวณเลยครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่นะครับ เราเล่นว่ามันจะขึ้น มันขึ้นนะครับมันต้องขึ้นนะเล่นว่ามันจะขึ้นแต่คราวนี้ถ้ามันไม่ขึ้นล่ะมันลงไปเรื่อยๆมันจะบังคับขายเราเนี่ย132เหรียญหายมาลายไปกับตาเนี่ย ที่ราคาไหนก็คือราคานี้ครับ 8,526 นะครับ BTC ตอนที่เราซื้อ 35,000 ล่วงเลยไปถึง 8,526 เราโดน บังคับขายล้างพอร์ต ถือว่าปลอดภัยนะผมบอกเลยว่าโอ้โหกว่าจะลงมาจาก 35,000 ลง 8,000 นี่มันก็เป็นเรื่องยากเอาการอยู่ทีเดียวคราวนี้ถ้าเกิดว่ามันลงไปสักเหลือสัก 20,000 หรือ 25,000 เอ๊ะเราเข้าไว้ตอน 35,000 เนี่ยทำยังไงดีให้ ติดลบน้อยที่สุดหรือว่าทำไงดีให้พลิกกลายเป็นกำไรอันนี้ก็ค่อยว่ากันนะครับแต่ตอนนี้เราทำยังไงก็ได้ให้ คำนวณเป็นก่อนว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยเรียกว่าปลอดภัยสำหรับเรา เห็นไหมครับว่าตอนนี้ปลอดภัยถ้าเกิดว่าเราเปิดให้มันใหญ่ขึ้นหลังเมื่อกี้เราใช้ 1.5 USDT สำหรับ position ขนาดเท่านี้ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น3 USDT ดูล่ะนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็น3 USDT ตามที่เราคำนวณเมื่อสักครู่นะครับเราจะได้ตรงนี้เป็น 0.001 นะครับ สังเกตราคา liquidation ตรงนี้นะ จาก 8,500 จะเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่เมื่อเรากดคำนวณ 21,000 จาก 8,500 กระโดดขึ้นมาเป็น 21,000 ทีเดียวนะครับนี่คือราคาบังคับขายล้างพอร์ต USDT M Wallet ของเราจาก 132 ให้เหลือ 0 นะครับบังคับขายเลยดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามันขึ้นมา เราสามารถทนได้จนถึงราคาที่ 21,800 นะครับ USDT ต่อ 1 BTC นั่นเองอันนี้ก็เป็นเรื่องการคำนวณ liquidation แล้วก็เรื่องของการหาว่า margin เท่าไหร่เหมาะสมนะครับเนี่ยท่านเปิด margin ก่อนจะเปิดเนี่ยคิดอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านจะคุ้นเคยแล้วครับว่าอ๋อทุนเรามีเท่านี้นะครับทุนเรามี 1,000 เหรียญเราเปิด position ด้วยทุนกี่ USDT ไปคำนวณที่ว่ามันเป็นจำนวนเท่าไหร่ของเหรียญนั้น ก็จะประมาณนี้นะสำหรับวิธีการคิดนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยเรื่องของ PNL ต่างๆเรื่องราคาเป้าหมายนะครับอันนี้ผมขออนุญาตไม่พูดถึงแล้วนะเพราะว่ามันไม่ได้ทำร้ายเราครับ มันไม่ได้ทำร้ายเรา มันเป็นเรื่องของการทำกำไรมากกว่า ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนคำนึงก็คือเรื่องของราคาบังคับขายอย่างเดียวเปิด position ยังไงให้ปลอดภัยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเครื่องคิดเลขของ Binance เมื่อท่านทำจนชินท่านทำจนคุ้นเคยแล้วเนี่ยท่านก็จะไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องเลขกันบ่อยแล้วเพราะว่าทุนท่านเนี่ยก็ยังอยู่เท่าเดิมนั่นเองครับจะรู้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วว่าอ๋อต้องเปิดขนาดเท่านี้นะสำหรับเหรียญนี้เหรียญนั้นนะครับโอเคก็ขอจบไปเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจการเทรดฟิวเจอร์นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆในอนาคตด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ